เกี่ยวกับ นวัตกรรมใหม่ของพรรค เพื่อที่จะขึ้นมากล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆกับพี่น้องประชาชน สมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่าน ด้วยความเคารพและกราบขอบคุณอย่างยิ่งครับ
สวัสดีค่ะ ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านผู้บริหารพรรค สมาชิกพรรคเพื่อไทย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรค และก็ผู้บริหารพรรคที่ได้แต่งตั้งให้ดิฉันมาเป็นที่ปรึกษาพรรคทางด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม Inclusion and Innovation ค่ะ เป็นหน้าที่ที่จะต้องเชื่อมต่อ ระหว่างรุ่นสู่รุ่น ความเข้าใจในแต่ละรุ่น ให้มีความเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิด วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมมีความสำคัญมากค่ะ มนุษย์ทุกคนที่อยู่ร่วมกันจะต้องมีความเข้าใจพื้นฐานทางความคิดของกันและกัน เราต้องพยายามเข้าใจรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นเดียวกับเรา หรือรุ่นที่เราเรียกว่า Baby Boomer หรือรุ่นของดิฉันเอง จนไปถึงรุ่นลูกของดิฉันค่ะ ความเข้าใจอันนี้จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ด้วยความเข้าใจ ดิฉันเห็นว่าพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชน จะต้องเป็นตัวแทนของคนทุกรุ่นทุกวัยด้วย ทุกวันนี้เทคโนโลยีผ่านเร็วมากค่ะ มีนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมามากมาย ระหว่างที่เรากำลังพูดกันอยู่ในห้องนี้ ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี้ นักวิทยาศาสตร์จากทั่วทุกมุมโลกกำลังคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมโลก ประโยชน์ต่อมนุษย์โลกทุกคน แต่ดิฉัน มองเห็นว่าคนไทยยังรู้สึกว่าพลาดขบวนการพัฒนาเหล่านั้น ดิฉันมีความคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังพลาดโอกาส ขบวนเทคโนโลยีใหม่ๆที่ก้าวเข้ามา รู้สึกว่าเทคโนโลยีก็ยังก้าวผ่านไปเรื่อยๆ แต่ตัวของพวกเขายังไม่มีโอกาสไขว่คว้าเทคโนโลยีเหล่านั้นไว้ในมือได้สักที ดิฉันคิดว่าตัวดิฉันเองค่อนข้างโชคดีค่ะ เพราะเป็นลูกที่มีความใกล้ชิดกับคุณพ่อ เพราะว่าช่วงเวลาที่ดิฉันเกิดเป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว แล้วก็มีเวลาให้ดิฉันค่อนข้างมากกว่าพี่ๆ เมื่อท่านได้ไปอยู่ที่ต่างประเทศ ดิฉันก็มีเวลาไปหาท่านบ่อยค่ะ บ่อยทุกเดือนหรือแทบจะเดือนเว้นเดือนก็ว่าได้ ตอนนั้นก็ยังไม่มีครอบครัวก็ได้ไปหาบ่อย ไปทุกครั้งก็ได้ไปนั่งคุยกับท่าน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับท่าน อย่างที่ทุกๆท่านณที่นี้อาจจะได้รู้อยู่แล้วว่า คุณพ่อเป็นคนที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างมากนะคะ พอไปดิฉันก็ได้รับรู้ค่ะ ความรู้สึกของคุณพ่อที่เป็นรุ่น Baby Boomer แต่ท่านด้วยความที่สนใจเทคโนโลยีต่างๆ ท่านก็จะอัปเดตความรู้ใหม่ๆให้ดิฉันเสมอ หรือไม่บางทีก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติเข้ามาคุยงาน เข้ามาคุยเรื่องธุรกิจ แล้วก็พูดถึงเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปมาก ดิฉันมีความรู้สึกจริงๆว่าเสียดายที่ พี่น้องคนไทยยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไขว่คว้าเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านั้น ดิฉันก็บอกกับตัวเองค่ะว่าความรู้ที่ดิฉันมีมาหรือโอกาส ในการไปพบเจอนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติมากมาย อยากให้ อยากให้ตัวเองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในพรรคเพื่อไทย เพื่อที่จะได้ผลักดันให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาส ได้มีความหวัง แล้วก็ได้ทำฝันของเขาให้เป็นจริงค่ะ มากไปกว่านั้น ดิฉันเองได้สัมผัสการเมืองมาตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ตอนนั้นจำได้ว่าคุณพ่อเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ เป็นเด็กๆก็ยังไม่มีอะไรมาก หลังจากเลิกเรียนก็ไปรอท่านที่กระทรวง ก็จะเห็นว่ามีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้ามาคุยมากมาย พอเก้าขวบ คุณพ่อได้ไปเป็น เอ่อ หัวหน้าพรรคพลังธรรม ตอนนั้นคุณพ่อก็พาดิฉันออกไปพบปะประชาชนกับท่านด้วย แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ได้มีเวลากับท่านไปดูคอนเสิร์ตกับท่าน ผ่านมาอีก สองสาม ปี จำได้ว่าอายุ สิบสอง คุณพ่อได้ตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้น อันนี้เป็นชื่อที่อยู่ในใจเสมอ ตอนที่ เอ่อ คิดจะมาซ้อมพูดกับทุกคน อันนี้ขอยอมรับเลยว่าจะพูดว่าพรรคเพื่อไทยบางทีจะพูดว่าไทยรักไทย เพราะว่ามันอยู่ตั้งแต่อายุ สิบสอง นะคะ ก็มีความรู้สึก เอ่อ ผูกพันกับชื่อนี้ ท่านพาดิฉันออกไป เอ่อ หาเสียงตามพื้นที่ต่างๆ ภาคเหนือ ภาคอีสานไปมาหมด จำได้ว่าไปจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่อำเภอบางกระทุ่ม ไปเห็นประชาชนพี่น้องทำกล้วยตาก แล้วก็เอาเปลือกของกล้วยตากไปราดน้ำยา อี เอ็ม แล้วก็ทำหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ตอนนั้นก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้เด็กวัย สิบสอง รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตอนนั้น ต่อมาคุณพ่อ เอ่อ ปี สองพันสาม ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดงาน เอ่อ ประชุมเอเปกขึ้น ดิฉันก็เห็นคุณพ่อเตรียมงาน ตอนนั้นยังไม่ทราบเลยว่าประชุมเอเปกคืออะไรยังไง คุณพ่อก็เล่าให้ฟัง แล้วก็เสาร์อาทิตย์คุณพ่อก็ไปดูงานประชุมตลอด ปีต่อมาค่ะ ได้มีโอกาสอันดีเลย คือได้ตามคุณพ่อไปประชุมเอเปกเหมือนกันนี่แหละ ที่ประเทศชิลี เป็นไฟลท์ที่ยาวนานที่สุด ไฟลท์หนึ่งของดิฉันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไปถึง มีโอกาสที่ดีมาก เป็นความภูมิใจหนึ่งของชีวิต ที่ทุกวันนี้ยังภูมิใจอยู่ คือได้จับมือ shake hand กับท่านผู้นำที่มาประชุมเอเปกตอนนั้นทุกท่าน แต่ว่าเสียดายค่ะ เพราะว่าเทคโนโลยีของมือถือเราไม่ดีเหมือนสมัยนี้ วันนี้เลยอดเอารูปมาอวดกันเลยนะคะ ก็ไม่มีรูป เป็น เป็นสิ่งที่ภูมิใจ แต่ก็เสียดายเล็กน้อยค่ะ ตลอดเวลาที่ดิฉันทำติดตามคุณพ่อ แล้วก็ได้พูดคุยกับท่าน ได้ใช้เวลากับท่าน ดิฉันสงสัยจริงๆว่า เออ ทำไมท่านถึงทุ่มเทการทำงาน แล้วก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย หรือว่าท้อแท้บ้างหรอ จนวันนี้ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาท่านไปพบประชาชน แบ่งเบาความทุกข์ของประชาชน นั่นน่ะแหละ คือพลังใจที่แท้จริงของท่าน เวลาที่ท่านได้ช่วยคนที่ไม่มีโอกาสให้มีโอกาสเพิ่มขึ้นในชีวิต ให้ชีวิตเขาดีกว่าที่เป็นอยู่ นั่นนั่นเองคือพลังใจของคุณพ่อค่ะ ถึงแม้ดิฉันเองจะจบคณะรัฐศาสตร์จุฬานะคะ ตอนปริญญาตรี ดิฉันก็ได้เลือกที่จะไปเรียนต่อปริญญาโทในสาขาของการบริหารโรงแรม เพราะว่าวางแผนไว้ว่าจะทำธุรกิจต่อจากที่บ้าน เพราะดิฉันจริงๆแล้วไม่เคยคิด และทุกวันนี้ก็ยังไม่คิดที่จะเป็นนักการเมืองค่ะ เพียงแต่ว่าดิฉันอยากให้คนรุ่นใหม่มีโอกาส เขาควรจะได้รับโอกาส เพราะทุกวันนี้ภายใต้วิกฤตการเมืองแบบนี้ ทำให้เขามองไม่เห็นว่าอนาคตจะไปทางไหน มันมีอะไรรอเขาอยู่ในฟิวเจอร์บ้าง มันก็ค่อนข้างยากมากๆสำหรับพวกเขาค่ะ ดิฉันคิดว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะมีโอกาสได้เป็นพรรคการเมืองหลัก แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาแก้วิกฤตต่างๆของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการเมือง วิกฤตสังคม และที่สำคัญวิกฤตทางโอกาสของคนรุ่นใหม่ ดิฉันจึงตอบรับเป็นที่ปรึกษาของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยในด้านของการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมค่ะ ดิฉันตั้งใจนะคะ อยากจะใช้ประสบการณ์ที่มีตัวเองเป็นคนใน Gen Y ซึ่งก็จะใกล้ชิดกับคน Gen Z แล้วก็เพิ่งมีลูกที่อยู่ใน Gen Alpha และที่สำคัญดิฉันก็ยัง connect กับคุณพ่อที่เป็น Baby Boomer แบบทันสมัย ก็ดิฉันคิดว่าดิฉันอยากใช้ประสบการณ์ตรงนี้ที่มีมา อยากจะเข้ามาร่วมกับพรรคเพื่อไทย เพื่อพัฒนาโอกาสให้เด็กๆให้คนรุ่นใหม่ ได้มีความหวัง มีความฝัน แล้วก็ทำความฝันของเขาให้เป็นจริงขึ้นมาค่ะ เอ่อหากถามดิฉันนะคะว่าแล้วอะไรล่ะที่จะเป็นสิ่งที่อยากจะปฏิรูป ก่อนอื่นเลยคือดิฉันคิดว่ามีสามเรื่องหลักๆค่ะเรื่องแรกเลยเราจะต้องปฏิรูปการศึกษา การศึกษาอย่างสมมติเศรษฐกิจของของประเทศไทยเราอะค่ะถึงจะดีกว่าหลายๆประเทศแต่ถ้าพูดถึงการศึกษาแล้วการบริหารจัดการของเรายังด้อยกว่าประเทศอื่นมากเพราะการเข้าถึงเทคโนโลยีของเรายังน้อยมากๆค่ะอันนี้คือประการแรกที่เราต้องเริ่มทำเลย ส่วนประการที่สองคือการปฏิรูปเทคโนโลยี เราจะต้องมีการเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากกว่านี้เราเห็นกันแล้วค่ะว่าสมัยนี้การเขียนโปรแกรมสำคัญมากเราจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด เคยคุยกับคุณพ่อท่านบอกเลยว่าเด็กภายในสิบขวบ จะต้องเรียนรู้การเขียนโปรแกรมได้แล้วเริ่มได้แล้วที่ต้องเรียนรู้การเขียนโปรแกรมดิฉันก็ถามคุณพ่อทันทีว่าอ้าวแล้วลูกล่ะเออเลยสิบขวบมาไกลมากแล้วคุณพ่อบอกว่าไม่มีอะไรที่จะช้าเกินไปเราสามารถเริ่มกันได้เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตเราอย่างมากค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เอ่อสิ่งที่สำคัญของเราเทคโนโลยีต่างๆเราจะต้องเราจะต้องรู้ว่า เทคโนโลยีเนี่ยคนไทยยังเข้าไม่ยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตเลยในชุมชนต่างๆก็ยังไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากพอ เหตุการณ์โควิดที่ผ่านมา เราจะรู้ได้ว่าหลายๆท่านอาจจะมีลูกเล็กมีใครที่ learn from home กันเราเห็นแล้วว่ามันไม่ work เพราะว่าการ learn from home เรายังไม่มีทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่สมบูรณ์แบบ อีกอย่างคือผู้เรียนและผู้สอนเองก็ไม่ได้มี material เพียงพอที่จะทำนำการเรียนการสอนให้ประสบความสำเร็จได้ดี รัฐจะต้องให้ประชาชนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากกว่านี้จะต้องลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีมากกว่านี้ค่ะ สุดท้ายเลย สามประการที่สามก็คือเราจะต้องส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริงจังเหมือนเกาหลีเหมือนบราซิลเหมือนที่ญี่ปุ่นค่ะที่เขาส่งเสริมเอ่อเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นทางวัฒนธรรมตั้งแต่ดั้งเดิมมาหรือวัฒนธรรมประยุกต์ ซอฟต์พาวเวอร์นั้น มีอะไรบ้างอย่างเช่นการที่เราสิ่งสำคัญของการซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะต้องสนับสนุนเลยคือเสรีภาพทางความคิด เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะผู้นำของประเทศ จะต้องมีหัวใจประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ในอีกด้านหนึ่งของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ก็ต้องมีเรื่องทั้งการกีฬา การออกแบบ การเอ่อเขียนเขียนโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเกม โปรแกรมบล็อกเชน บิตคอยน์ อะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เราต้องส่งเสริมให้เขาใช้ศักยภาพของเขาให้เต็มที่ นอกจากนั้นนะคะ เรายังจะต้อง mindset สร้าง mindset ให้คนรุ่นใหม่ รู้ว่าโลกทั้งใบคือโอกาสของเขาค่ะ แล้วนี่ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ฉันอยากจะ ฝากบอกกับท่านผู้บริหารพรรคพรรคเพื่อไทย ท่านสมาชิก แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะคะ ว่าถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะต้องก้าวไปข้างหน้า เพราะเทคโนโลยีก้าวเร็วกว่าเรามาก แล้วเรายังมีศักยภาพ มีคนรุ่นใหม่อีกเยอะที่เขายังไม่ได้แสดงศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่ เรามาช่วยผลักดันให้โอกาสเขากันเถอะ ทุกวันนี้เราต้องให้โอกาสเขา เพราะเขาเป็นอนาคตของเรา และเราต้องการให้ประเทศของเราเจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ดิฉันขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย และดิฉันคิดว่าแนวคิดเหล่านี้ จะทำจะพัฒนาให้พรรคเพื่อไทย กลายเป็นพรรคของประชาชนอย่างแท้จริง เป็นพรรคของประชาชนทุกรุ่น ทุกวัย ทุกฐานะทางสังคม และทุกภาคส่วน ไม่ว่าคนไทยจะคิดต่างกันอย่างไร เราทุกคนล้วนเป็นคนไทยด้วยกัน และอยากเห็นประเทศของเราเจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้ง ที่ ให้การสนับสนุนดิฉัน ดิฉันจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ในฐานะที่ปรึกษา ถึงแม้จะไม่ใช่นักการเมือง แต่ก็ขอมุ่งมั่นตั้งใจทำงานด้วยใจจริง ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ในฐานะลูกของคุณพ่อ ที่ ในฐานะลูกของคุณพ่อที่ไม่เคยลืมบุญคุณแผ่นดินไทย ไม่เคยลืมพี่น้องคนไทย ที่ไม่เคยลืมท่าน และท่านก็ปรารถนาอย่างมากค่ะ ที่จะได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้ง กลับมากราบผู้มีพระคุณ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพร้อมจะสนุกกันหรือยังชาวเพื่อไทย ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงจะต้องแข็งแรงคือก้าวทันโลกนี้ประชาชนทุกคนต้องมีสิทธิเสรีมีศักดิ์ศรีเท่ากัน วันพรุ่งนี้ไม่ต้องฝืนทนจะรวยหรือจนได้รับความเท่าเทียมประเทศไทยต้องสามารถเปลี่ยนด้วยหนึ่งเสียงของพวกเราทุกคน แก้ปัญหา ไม่ว่าเรื่องไหน เลือกเพื่อไทย ก้าวไปด้วยกันเอาช่วยกันร้องนะครับผมว่าแลนสไลด์เพื่อไทยทุกทีชีวิตดีๆคือคนไทยทุกคนประชาชนทุกคนทั่วไทยจะร้องต้องไปเพื่อไทยของเรา ใครร้องไม่ได้ตบมือตามจังหวะหน่อยเลย ประเทศไทยจะต้องรุ่งเรืองปัญหาบ้านเมืองได้รับการแก้ไขจะรับใช้พี่น้องชาวไทยถึงแม้อยู่ไกลแต่จะไปถึงกัน วันพรุ่งนี้ทุกคนทุกวัยเรามาร่วมใจสามัคคีช่วยกันประชาชนเปี่ยมล้นพลังร่วมสร้างความหวังให้อนาคตไทยแต่ปัญหา ไม่ว่าเรื่องไหน เลือกเพื่อไทย ก้าวไปด้วยกัน และสไลด์เพื่อไทยทุกที่ชีวิตดีๆคือคนไทยทุกคนประชาชนทุกคนทั่วไทยจงร้องต้องไปเพื่อไทยของเรา เอาแลสไลด์ แลสไลด์ ไปเลยครับ สุดยอด ทุกคนประชาชนทุกคนทั่วไทยจงรอต้องไปเพื่อไทยของเราเอาแลนสไลด์เพื่อไทยทุกที่ชีวิตดีๆเพื่อคนไทยทุกคน ประชาชนทุกคนทั่วไทยต้องร้องต้องไปเพื่อไทยของเราว่าแลนสไลด์ แลนสไลด์ แลนสไลด์ เพื่อเพื่อไทย
ครับฮัลโหลครับ ครับ